คุณผู้ชมคะสื่อต่างประเทศเขาก็จับดูตาดูการเมืองไทยอยู่นะหลายสื่อเลยนะคะเมื่อวานนี้พอได้ ดูผลโหวตเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วคุณอนุทินเป็นนายกเนี่ยนะคะ สื่อต่างประเทศอย่าง Financial Times ก็ลงเลยบอกว่าประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นราชากัญชา ราชากัญชาเขาเขียนเองนะคุณผู้ชม Financial Times นะคะเห็นไหมพาดหัวแม่ตัวใหญ่ๆ
ครับ
Thailand's Cannabis King elected Prime Minister ก็คือบอกว่าเนี่ยประเทศไทยได้เลือกราชากัญชาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีเนื้อความข้างในนะคะก็คือเหมือนกับที่เราอ่านข่าวกันในประเทศไทยนี่แหละคุณผู้ชมบอกว่าเนี่ยคือทางราชากัญชาคนนี้มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่3ในรอบปีแล้วมีบทบาทสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลไทยมาตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาได้รับคะแนนเสียงสนับสนุนเพียงพอในสภาผู้แทนราษฎร ในประเทศไทยเนี่ยในช่วง 17 ปีที่ผ่านมามีนายกรัฐมนตรีที่ถูกฝ่ายตุลาการสั่งพ้นตำแหน่งถึง 5 คน แล้วก็การลงมติครั้งนี้เกิดขึ้นจากคุณแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนะคะแล้วก็ล่ายาวเลยคุณผู้ชมคะแล้วก็มีการอ้างถึง อาจารย์ธิตินันท์พงศ์สุทธิรักษ์นะคะอาจารย์รัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยโดยบอกว่าในส่วนของตระกูลชินวัตรเนี่ยตอนนี้คือ ทางคุณทักษิณเองเนี่ยก็ทำให้ครอบครัวตระกูลอ่อนแอคุณแพทองธารทำให้ตระกูลและครอบครัวเสื่อมเสียแล้วก็ตอนนี้ชินวัตรอยู่ในช่วง ขาลงอย่างวิกฤตที่สุดเสื่อมถอยขั้นวิกฤตว่าแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นทาง Financial Times เขาก็ติดตามสถานการณ์ในเมืองไทยสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการในเมืองไทยแล้วก็ลงออกสื่อต่างประเทศแต่ทีนี้ค่ะที่สำนักงานใหญ่พรรคภูมิใจไทยเขตจตุจักรกรุงเทพทางโฆษกพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาชี้แจงโดยบอกว่าเนี่ยก็มีทางรัฐมนตรีบางคนเนี่ยนำพาดหัวข่าวจาก Financial Times เมื่อสักครู่นี้เนี่ยไปแชร์แล้วก็ทำให้ประชาชนเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าทางสื่อต่างประเทศเนี่ย พาดหัวถึงคุณอนุทินด้วยข้อความเชิงลบ โดยบอกว่าการอ่านแค่พาดหัวเนี่ยมันถือว่าอ่านไม่ครบถ้วนมันน่าผิดหวังเพราะในเนื้อข่าวถ้าเข้าไปอ่านจริงๆมันไม่มีถ้อยคำไหนที่สื่อไปในทางเสียหายต่อบุคคลหรือพรรคภูมิใจไทยเลยโดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยภูมิใจไทยก็ย้ำมาตลอดว่าผลักดันกัญชาเพื่อการแพทย์การที่มีคนเอาไปพาดหัวแล้วก็บอกว่าเนี่ยสื่อต่างประเทศเรียกคุณอนุทินว่าราชากัญชาในแง่ลบแบบนี้ เป็นความพยายาม discredit ทางการเมืองแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องดำเนินการทางกฎหมายไม่ต้องการให้เป็นคดีเว้นแต่จะมีการบิดเบือนจนเสียหายร้ายแรงไปมากกว่านี้นั่นเองฟังทางคุณบุญธิดาสมชัยโฆษกพรรคภูมิใจไทยค่ะ
ต่อกรณีที่มีประเด็น ท่านอาจจะไม่ได้อ่านในเนื้อข่าวในที่ Financial Times เขาได้ลงเอาไว้นะคะซึ่งน่าจะอ่านจาก แค่พาดหัวข่าวอย่างเดียว ฉันก็ค่อนข้างผิดหวังนะคะที่ท่านไม่ได้อ่านเนื้อข่าวให้ครบเพราะว่าถ้าดูจากในเนื้อข่าวนั้นเนี่ย ไม่ได้มี เนื้อข่าวอะไรที่จะสื่อในทางที่ไม่ดีเลยและท่านก็ไปโค้ดคำทำให้เราเสื่อมเสียและอีกอย่างหนึ่งค่ะทางภูมิใจไทยเรายืนยันมาตลอดว่าเราผลักดันเรื่องกัญชาเพื่อการแพทย์ ท่านอาจจะไม่ได้อ่านในเนื้อข่าวในที่ Financial Times เขาได้ลงเอาไว้
ก็นี่ค่ะ แต่นั่นแหละค่ะเรื่องใหญ่อยู่แล้วการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยสื่อต่างประเทศเขาก็ต้องจับตาดูนะมาทำข่าวอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็นี่แต่ว่าในเนื้อข่าวจริงๆอันนี้ก็ต้องดูในรายละเอียดเนื้อข่าวไม่ได้พูดถึงเรื่องกัญชาเลยที่ Financial Times เขาเอามาลงนะคะก็ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนโยบายกัญชาอะไรก็คือพูดถึงประวัติพูดถึงการเมืองไทยพูดไปถึงคุณทักษิณว่าอย่างนั้นนะคะ
อืม ครับ